ครั้นทุกอย่างพร้อมเสร็จสรรพแล้ว พระเจ้าจุลนี ก็ทรงมีพระราชสารเชื้อเชิญบรรดาเจ้าผู้ครองนคร ทั่วชมพูทวีป ให้เสด็จมาร่วมเป็นสักขีพยาน ในพิธีดื่มชัยบาลของพระองค์ในครั้งนี้ โดยทั่วหน้ากัน ไม่เว้นแม้แต่พระเจ้าวิเทหราชแห่งมิถิลานคร ขณะนั้น บรรดาสหายผู้สืบราชการลับ ที่มโหสถบัณฑิต ส่งไปอยู่ประจำเมืองต่างๆ ทันทีที่ได้รับทราบข่าวนั้น ต่างก็พากันรีบส่งข่าว เพื่อแจ้งให้มโหสถบัณฑิตทราบเรื่อง ที่พระเจ้าจุลนีจะทรงจัด ให้มีพระราชพิธีสำคัญ บัดนี้ ทางกรุงปัญจาละ กำลังตระเตรียมจัดพิธีดื่มชัยบาลอย่างคึกครื้นเอิกกระเริกยิ่งนัก และยังได้ทราบมาว่า พระราชาทุกพระองค์ทั่วแคว้นชมพูทวีปเนี่ย ต่างก็ได้รับเชิญให้มาร่วมงานพระราชพิธีนี้ด้วย สหายของมโหสถทั้งหมด แม้จะทราบข่าวจากปัญจาลนครโดยทั่วถึงกัน แต่ก็หาได้มีใครล่วงรู้มาก่อนว่า พระเจ้าจุลนีน่ะ ทรงพระปารภ ที่จะจัดพิธีดื่มชัยบาลขึ้น ก็เพื่อจะทรงล่อหลอกให้พระราชาเหล่านั้นมารวมกัน เพื่อจะทำการลอบปลงพระชนพระราชาเหล่านั้น ด้วยสุราเจือยาพิษ แต่ความลับสำคัญที่รู้กันเฉพาะพระเจ้าจุลนี กับพราหมณ์เกวัต ก็ไม่อาจล่วงพ้นมโหสถบัณฑิตไปได้ เพราะก่อนหน้านี้ มโหสถบัณฑิต ได้ทราบความจริงจากสุวโปดกมาธุระ มาแล้วแต่ต้น ดังนั้น มโหสถบัณฑิต จึงได้ส่งข่าวตอบกลับไปว่า ท่านทั้งหลาย จงคอยสืบดูให้แน่ชัดว่า พระเจ้าจุลนีน่ะ ทรงกำหนดให้มีพิธีดื่มชัยบาล เมื่อไหร่กันแน่ ครั้นทราบแน่ชัดแล้วเนี่ย ท่านทั้งหลายก็จงรีบแจ้งข่าวให้เราทราบโดยเร็ว มโหสถบัณฑิตดำริว่า เราน่ะควรเป็นที่พึ่งของพระราชาทั้งหลาย ไม่ควรให้พระราชาเหล่านั้น ต้องมาสิ้นพระชนลงเพราะเหตุนี้เลย ดำริดังนี้แล้ว มโหสถบัณฑิต จึงได้เรียกเหล่าทหารผู้เป็นสหายบริวาร ที่เป็นสหชาติทันที แล้วแจ้งแผนการที่จะทำลายพิธีดื่มชัยบาล ของพระเจ้าจุลนีว่า สหายทั้งหลาย ที่เราต้องเรียกพวกท่าน มาประชุมพร้อมกันในครั้งนี้ ก็เพราะมีภารกิจสำคัญ ที่จะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของทุกๆคน ช่วยกันทำให้สำเร็จ ท่านบัณฑิตน่ะจะให้พวกข้าพเจ้าทำสิ่งใด ก็ขอให้บัญชามาเถิด พวกข้าพเจ้าพร้อม ที่จะทำตามทุกอย่าง สหายทุกคน ต่างรับอาสาด้วยความเต็มใจ เราขอบใจพวกท่านมาก ภารกิจที่เรา จะขอร้องให้พวกท่านทำนั้นก็คือ พวกท่านจะต้องเข้าไปขัดขวางพิธีดื่มชัยบาล ที่พระเจ้าจุลนีพรหมทัตทรงจัดขึ้น ที่พระราชอุทยานของพระองค์ให้จงได้ มิฉะนั้นแล้ว พระราชาผู้ครองนครทั้งร้อยเอ็ดพระองค์ จะต้องมาสิ้นพระชนพร้อมกันในที่นั้น เพราะไหสุราที่พระเจ้าจุลนีเตรียมไว้ให้พระราชาเหล่านั้นร่วมกันเสวยน่ะ ล้วนแต่เจือด้วยยาพิษทั้งสิ้น สหายของมโหสถบัณฑิตทราบดังนั้น ก็พากันตกใจ ฮะ นี่พระเจ้าจุลนีทรงคิดจะปลงพระชนพระราชาทั้งหมดอย่างนั้นหรือ พวกท่านเข้าใจถูกต้องแล้ว ภารกิจนี้จึงสำคัญนัก ดังนั้นพวกท่านเนี่ย จงตั้งใจฟังอุบายนี้ให้ดีแล้วรีบดำเนินการตามแผนนั้นให้แนบเนียนที่สุด ว่าแล้วมโหสถบัณฑิต ก็อธิบายแผนการโดยละเอียด ให้ทุกคนได้ทราบทั่วกัน เหล่าสหายรับคำสั่งของมโหสถบัณฑิตแล้ว ต่างก็รีบพากันเดินทางออกจากมิถิลานคร เพื่อไปปฏิบัติภารกิจ ตามที่มโหสถบัณฑิตได้มอบหมายทันที ส่วนว่าแผนการที่จะขัดขวางพิธีดื่มชัยบาล ที่พระเจ้าจุลนีพรหมทัตทรงจัดขึ้น จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป